พยากรณ์ฝนสะสมรายวันทุกๆ 24 ชั่วโมง 10 วันล่วงหน้าระหว่าง 28 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน 68 จากแบบจำลองของกรมอุตุนิยมวิทยา TMD-WRFDA เฉดสีแสดงถึงปริมาณฝน สีเขียวฝนเล็กน้อย สีแดงหมายถึงฝนหนัก ช่วง 28 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายน 68 ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน จะมีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง โดยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคเหนือและภาคใต้ตอนบนตามลำดับ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่าง จะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง และภาคใต้ตอนบนลงสู่ทะเลอันดามันตอนบน ขอให้เกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิต เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตก และระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังได้ในบางพื้นที่ ส่วนวันที่ 4-6 พฤศจิกายน 68 จะมีมวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกระลอก แต่กำลังไม่แรง ช่วงแรก ๆ ยังมีฝน อากาศบริเวณทางตอนบนเย็นลงเล็กน้อย ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลงใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจ การติดตามสภาพอากาศ